ไม่ใช่เอาดิ เอาไว้ให้ยัง
โอ้ย แม่ทำให้เห็น
ดัง
เหม็นครับ
ไม่ได้เปิดนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวินซาวแมนครับ อ่า เดี๋ยวพาตามติดชีวิตทีมงานนะครับว่า อ่า ทีมงานของเราเนี่ยเช้าเช้าตื่นมาทำอะไรนะครับทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาตามติดชีวิตทีมงาน เราอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ เรามาเตรียมงานเกี่ยวกับตำนานบั้งไฟพญานาคนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าทีมงานทำอะไรกันบ้างนะครับ เช้าเช้านะครับ ทีมงานครับ เช้าเช้า
เช้านี้ต้มไก่ครับ
แม่
<laughs>
อ่าเชฟเชฟ
นี่ครับ
โอ้โห
โลสี่ขีด สองร้อยครับไก่
กับข้าวอุดมสมบูรณ์นะมาอยู่นี่
ปลาหมดไปแล้วหนึ่ง
เนี่ยเครื่อง
นายเอาน้ำใส่
เครื่องพร้อม เครื่องพร้อม
นาย เอาน้ำใส่
ปึ้ง
เตาพร้อม
ปึ้งนะ นี่ผม
เชฟไก่นะครับ เชฟไก่ปั๊บ อืม มา
เพราะเนี่ยแปรงฟันนะ
ครับ ดูอีกทีมงานอีกคนหนึ่งครับ พี่บอย พี่บอยทำอะไรครับ
ครับซักผ้าอยู่ครับผ้าไม่มีแล้วครับผม
<laughs> ก็ไม่ต้องซักใส่ตัวเก่าละ
โอ้ไม่ได้ครับผม
คิดว่าต้มไก่จะอร่อยไหมเชฟไก่ทำให้กินวันนี้
อร่อยครับ รอเชฟจิ้วไม่ไหวครับเชฟจิ้ว
อ่ะ
ไม่มา
หัวหน้ายังไม่มา
ยังไม่มาบอสยังไม่มา
นี่ครับ
นั่งแล้วก็บ่าเผื่อมันน้ำมันแห้งเนาะ
นี่ ต้มน้ำเหรอและ
ต้มน้ำไก่ครับ
เชฟบ๊อบก็ หั่นผักนะครับ คือพอเห็ดตอนหน่อยๆเนี่ย
โอ้วันนี้ละ
นี่ป๊อบ จะได้ลงหม้อตอนไหนนี่หอมแดง
โอ้หาไก่คนอยู่
นะ ไม่เครื่องที่จริงเครื่องมันต้องลงหม้อก่อนไม่ใช่เหรอ
โอ้ก็บอกให้ไปล้างที่ไหนเนี่ยพอล้างอยู่ให้แกะ
เนี่ย ต้มน้ำแล้วครับ
โอ้ทุกไปเลยของอร่อยอยู่
โอ้
เออ
ที่เชื้อรานั่นละ
เอ๊ะ ตะไคร้มันชิ้นใหญ่ไปไปหรือเปล่า
พอดีครับ
อะ
พอดีแล้วครับผม
เอา
อันนี้เชฟเชฟต้มน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออที่ไหนได้
ควบคุมอุณหภูมิน้ำ
โอ้ทุกขอ
มีการส่งต่อเลยนะครับโอ้ เอาไม่ล้างเหรอ
ไม่ล้างแล้วครับ ความอร่อยที่เชื้อรา
อ่าโอเค
ตายกันยกหมู นั่น
เชื้อรานี่มันจะไปกำจัดแบคทีเรียในลำไส้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตายยกหมูทำไง
โอเค ครับ หวังว่าน่าจะอร่อยนะ
ว่าต้องล้าง
เอาอ่ะ มันเพิ่งใส่ ใบมะกรูดเนาะ
ใส่ลงไปแล้ว เอ้าไม่ได้ใส่พริกเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถถึงไหน
เออ
ไม่
ฮะ
รถไม่โดนมัน มันรถไงรถไงอย่างละ
เอ้า ไก่ไปไหนเนี่ย
ฮะ ไก่อยู่นี่
อ้าว
ไก่อยู่ในหม้อแล้วครับ
อ้าว อ๋ออยู่ข้างบน นึกว่าเมื่อกี้มันอยู่บนเขียงแล้วมันหายไปไหนไง
ยังไม่ได้หั่นเลยกำลังล้างอยู่
ยังข่อย นี่
โอ้มันต้องออกมาข้างนอก
เออ เดี๋ยวจะแบ่งลาบลาบนะครับ ผมทำลาบไก่ซะหน่อย
ลาบยโสครับ
<laughs>
ลาบไก่ยโสครับ
ลาบยโสนะมันเนี่ย สูตรยโสแล้วกัน เย้คนยโสหิวเข่าเด้อ
เบากลิ่นออก
เคยได้ยินตำนานบ่
โอ้มือสั่นหมด
เอ้า มันมีสูตรลับไม่ให้ข่าวอยู่
นี่ของเสีย
รู้ป่ะยังไง
ไม่รู้ครับ ต้องทำอะไรครับ
เนี่ยสับๆแล้วก็ไปผัดกับกระเทียม
มันไม่คาวเลยเหรอ
อืม คือเราไม่ได้ไม่ได้รวนในน้ำไง
อ๋อ
นี่ อ่าเดี๋ยว นี่น้ำเดือดแล้วครับ น้ำต้มเดือดแล้วนี่ก็ ตอนนี้ลาบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่รอต้มแป๊บเดียวกินข้าว เดี๋ยวรอแป๊บเดียวกินข้าวกัน เชฟ ทำอะไร
เปิดเพลงครับ
โอ้ นี่เราจะกินข้าวกันนะครับแต่ว่าเชฟต้องมาเปิดเพลงก่อนไม่งั้นกินข้าวไม่อร่อยนะครับ แม่นบอ
แม่นครับ
เดี๋ยวฟังเพลงกินข้าวกันนะครับ สวัสดีครับพี่ยิวทำไมมาสายวันนี้มาทำงานสาย
ฝนตก
เออเดี๋ยว ซ้ำเซาบ่
ซ้ำเศร้าว่ามัน
ทุกมือ
ขี่มอไซค์มา
อืม
มือขาวนอนมึงกันนะ
มันยังอยู่นี่
มือขาวนอนมึงกันนะ ซ้ำเศร้าอยู่บ่
หัวหน้าหัวหน้า
เฝ้ากลับไปน้องคืน
ไปชิมฮะไปชิมต้มไก่เชฟเพิ่นเฮ็ดให้กินเนี่ยว่าเป็นยังไงไป
โอ้มากินฮะ
หัวหน้ายิว
เอาไว้ให้ยังนี่
ยิ้ว
ข้าวต้มมัด
ยิ้ว
นี่เขาเรียก
เป็นล่าเลย
ข้าวต้มมัด
เอาไว้ให้ยัง
ยิ้วร้านไหนนี่
อันนี้
จังหวะ โอ้ย
โอ้ มาถึงก็มาตดเลยเด้อ
น้ำตาแม่ทำให้เห็น
ขึ้นดัง
เหม็นกัก
ไม่เคยเห็น ตัวเองเห็นเอง
ตัวเองเหม็นเองขมคอเลยบอก
ผม
อ่ะกินข้าวกันครับ
เป็นงี้บอก
กับข้าวก็ประมาณนี้ กับข้าวประมาณนี้
เป็น
เนื้อเท่าไหร่ครับน้ำลายครับ
อ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
เร็ว
ข้าวเว้ย
อ่าพี่บอยลองลองลาบไก่หน่อย
ครับผมเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ
อ่านไปยิ้มไป
แซ่บแซ่บแซ่บครับผม
เอาพี่ไหนพี่ไหนต้มไก่หน่อย
เอาครับต้มไก่ครับ
เป็นยังไง
ครับลวกลิ้น
น้ำมันไรครับ
เออ
ลวกลิ้นบ่ครับ
ลวกครับ
ไปแล้วครับไม่รู้สึกแล้ว ไม่รู้รสชาติแล้วครับ
ลาบไก่ยโสครับน้องครับ
เดี๋ยวไปเปิดเชียงใหม่หน่อยเงี้ย
อันนี้ต้มไก่บ้าน
บ้านไหน
มากินข้าวกันครับกินข้าวกัน เดี๋ยวกินข้าวกันกินข้าวแล้วก็เดี๋ยว ทำงานต่อนะครับ
ลองใจก็
ท่านใดที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อุ้ยซาวแมนนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรก ตามติดชีวิตทีมงานนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับโอเคครับสวัสดีครับ